ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับมาชมพื้นที่ที่ต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ อยู่บ้านท่าระพานะครับตำบลสาราลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว นะครับ ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับ หน้ากว้าง 40 เมตรนะครับเนื้อที่10ไร่เต็มนะครับ ตรงข้ามกันนะครับเป็นโรงงานรับซื้อยูคานะครับตรงข้ามหน้าแปลงที่ต้องการจะขายเนี่ยนะครับ ตรงข้ามกันเป็นโรงงานรับซื้อยูคานะครับของเราอยู่ด้านทิศตะวันออกของโรงงานนะครับ เข้าไปด้านนี้นะครับจะไป บ้านท่าละพานะครับตรงนี้ก็ตั้งอยู่บ้านท่าละพาตำบล สาราลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ ออกไปด้านนี้นะครับ ออกไปด้านนี้จะไปถนน สุวรรณศรเส้น33นะครับจากตรงนี้ไป ถนนเส้น33 4.5 กิโลเท่านั้น นะครับก็คือ4กิโลครึ่งนะครับจากตรงนี้ไป4กิโลครึ่ง นะครับ จากตรงนี้ไป4กิโลครึ่งนะครับก็จะถึงถนนสุวรรณศรเส้น33นะครับไปออกตรงบ้านแก้ง นะครับถนนตรงนี้จะชำรุดอยู่ประมาณสัก100กว่าเมตรนะครับที่ชำรุดนะครับตรงที่รถวิ่งขาวๆตรงนั้นก็จะเป็น ถนนลาดยางใหม่นะครับก็คือถนนดำเลยนะครับตรงนี้จะชำรุดอยู่ประมาณสัก100กว่าเมตรนะครับก็ไปด้านนี้ก็ ตรงเนี้ยนะครับที่มองเห็นตรงเนี้ยนะครับทางด้านหน้าไปก็จะวิ่งสะดวกเลยทีเดียว นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับก็คือ หลักเขตตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับหลักเขต นะครับมีหมุดชัดเจนนะครับมีหมุดชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ตรงไป นะครับตรงไปด้านหลังก็คือตรงไปนู่นเลยนะครับ ตรงไป เนื้อที่10ไร่ นะครับ10ไร่เต็มนะครับก็คือ นี่เลยนะครับ หน้ากว้าง40เมตรนะครับไปติดรั้วหนามนู่นเลย นะครับ ในแปลงนี้นะครับคุณลุงนะครับคุณลุงคุณป้าที่ต้องการจะขายเนี่ยนะครับ ลงทุเรียนลงมะนาวไว้ นะครับด้านหน้านี้ลงทุเรียนลงมะนาวนะครับด้านท้ายก็เป็น สวนมะนาวนะครับก็ปนกับยูคานะครับเป็นที่โคกลักษณะนี้เลย นะครับเป็นที่โคกแบบนี้ คุณท่านใดต้องการซื้อที่เก็บนะครับ ปลูกมะนาวปลูก ทุเรียนสลับกันไว้นะครับเพิ่งปลูกนะครับ เนื้อที่10ไร่เต็มนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงนะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้ นะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับรูปแปลง เนื้อที่10ไร่นะครับหน้ากว้าง อันนี้ประมาณนะครับอาจจะเกินนะครับประมาณ40เมตร แต่ดูแล้วน่าจะเกิน40เมตรนะครับด้านท้ายก็จะกว้างกว่าหน้านะ ด้านท้ายประมาณ45เมตร ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับด้านหลังติดถนนสาธารณะเป็นถนนลูกรังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนื้อที่10ไร่ นะครับไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อย นะครับขายยกแปลงพร้อม พวกทุเรียนมะนาวแล้วครับ นี่เลยนะครับ ราคานะครับคุณลุงตั้งไว้ นะครับราคานี้คุณลุงบอกไม่ให้ต่อด้วยนะครับ ราคานี้ไม่ให้ต่อนะครับเพราะว่าคุณลุงก็ลงไว้เยอะนะครับ พอขายแล้วก็ต้องการที่จะไอ้ตรงเนี้ยเราก็ไม่ได้มารื้อออกไปนะครับก็ต้องการ ก็จะเก็บไว้อย่างนี้เลย นะครับ คุณลุงตั้งไว้นะครับ2,650,000 บาท นะครับ2,650,000 บาทราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างนะครับคุณท่านใดนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มาซื้อก็ถือเงินมา2,650,000นะครับก็มา โอน นะครับรับโฉนดไปได้เลยแล้วก็มาพัฒนาต่อนะครับเพราะว่าทางคุณลุง เสียค่าหักโอนทุกอย่างนะครับแล้วก็เสีย 3% ของนายหน้าด้วยนะครับ2,650,000นะครับราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างคุณท่านใดที่มาซื้อ ก็มาซื้อหักโอนรับโฉนดไปได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่คุณลุงเขาต้องการที่จะขายนะครับเพราะว่า คุณลุงเขาแบ่งที่ดินไว้เป็น3แปลงนะครับเป็น3แปลง แล้ว คือแปลงเนี้ยที่คุณลุงต้องการจะขาย นะครับ เพราะว่าโฉนดจากนส3กมาเป็นนสคุดแดง4จนะครับก็ คุณลุงแกก็โอน มาเป็น ชื่อของแกนะครับได้ประมาณสักปีกว่าๆนะครับ แล้วทีนี้ ที่ราคาที่แกไม่ลดก็คือเวลาแกไปโอนแกจะเสียเป็น ภาษีธุรกิจนะครับค่าหักโอนก็จะเยอะนิดนึงนะครับ แกก็จะดำเนินการออกค่าโอนให้ทั้งหมด นะครับสนใจก็เข้ามาชมพื้นที่จริงนะครับ ในแปลงนี้นะครับจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งเนี่ยนะครับคือบ้านหลังนี้เลย นะครับ ตอนนี้ปล่อยให้คนเช่าอยู่นะครับคนเช่าก็มาอยู่นะครับเช่าอยู่ นะครับ ประตูทางเข้าก็คือด้านนี้นะครับประตูทางเข้าคือด้านนี้นะครับก็เลยลวดหนามไปนะครับประตูทางเข้าด้านนี้ แล้วก็มาถึงหลักปูน ที่บัตรเดินเข้ามาก็คือตรงนั้นนะครับนะครับจะมีหลักปูนอยู่ตรงนั้นนะครับที่บัตรเดินเข้ามาหัวโฉนด นะครับ หน้ากว้างรวมๆแล้วก็ประมาณ 40 หรือ 40 กว่าเมตรนะครับ ก็คุณท่านใดที่สนใจก็เข้ามาชมพื้นที่จริง ก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ตรงนี้มีข้อดีนะครับ1ติดถนนลาดยาง2ไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงทุเรียนไว้ให้ด้วยมะนาวด้วยนะครับ ระบบน้ำเดินท่อไว้ให้เรียบร้อยหมดเลย นะครับ แต่มีข้อเสียอยู่นิดนึง นะครับ ข้อเสียก็คือตรงนี้มันจะมีสระน้ำ นะครับมีสระน้ำอยู่ลูกหนึ่งนะครับ มีสระน้ำอยู่ลูกหนึ่ง นี่นะครับสระน้ำอยู่ลูกหนึ่งในตรงนี้นะครับแต่ว่าของเราเนี่ย ก็จะโดนสระน้ำ ไปเสี้ยวหนึ่งนะครับเสี้ยวหนึ่งตรงเนี้ยสระไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ตรงเนี้ย ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ในที่ที่ต้องการจะขายนะครับที่ต้องการจะขายก็คือตรงไปเลย ตรงไปนู่นเลยนะครับ ฝั่งนี้จะโดนสระนิดนึงนะครับตรงนี้เราก็ ถ้าจะถมนะครับคุณลุงเขาก็บอกว่า เขาจะมีคนถมให้ นะครับแต่เราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเอาดินมาถมนะครับตรงนี้ หรือเราไม่ถมเราก็ใช้น้ำ ปล่อยไว้ใช้น้ำร่วมกันได้ตลอดปีเลยทีเดียว นะครับ ใช้น้ำได้ตลอดปีแล้วด้านหลังก็ยาวไปนู่นเลย นะครับ เนื้อที่10ไร่เต็มนะครับขายยกแปลง 2,650,000 บาท ราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างนะครับ ตั้งอยู่บ้านท่าละพานะครับตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมด้านหลัง นะครับด้านในเข้าไป นี่นะครับมันจะมีข้อเสียก็คือ ตรงนี้นะครับจะเป็นสระน้ำ นี่นะครับที่เป็นสระน้ำอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ถมเราก็สามารถที่จะไว้ใช้น้ำร่วมกันได้นะครับหรือจะถมก็ ทางคุณลุงเขาก็มี คนที่จะถมให้นะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายถมเนี่ยเราถ้าเราซื้อ ค่าใช้จ่ายถมเนี่ยเราต้องเป็นคนออกเองนะครับหรือว่าถ้าเรา ก็จะทยอยถมไปเรื่อยก็ได้นะครับหรือจะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับสระน้ำลูกนี้ นะครับสนใจก็ลองมาชมพื้นที่จริง ก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ อยู่บ้าน ท่าละพานะครับตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับตรงนี้ นะครับคุณลุงต้องการที่จะขาย ด่วนนะครับ นี่นะครับบัตรเดินเข้ามาด้านท้ายนะครับก็คือ หน้าแปลงของเราที่จะขายนะครับก็คือผ่านหน้าบ้านที่บัตรชี้ที่แรกนะครับโดนตรงเข้ามานี่เลย ตามทิวป่านี้มาเลยนะครับ แล้วก็ยาวไปด้านหลัง นี่เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับที่ จะโดน สระเนี่ยนะครับก็มันจะ กินเข้ามาในที่เราเนี่ยนะครับประมาณนี้ ประมาณสัก100กว่าตารางวานะครับตัดเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็ตัดตรงไป ที่เป็นสระเนี่ยนะประมาณสัก100ตารางวาได้นะครับแค่เสี้ยวเดียวนะครับไม่ใช่ทั้งหมด แค่เสี้ยวเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้มาก็จะเป็น ที่ปลูกยูคาปกติ นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็น ที่โคกปกตินะครับ เนี่ยนะครับยาวตามขอบ ทิวนู้นไปเลยนะครับ10ไร่เต็มนะครับที่ดินสวยๆ ขายยกแปลง 2,650,000 บาทของ นะครับคุณท่านใดที่สนใจก็ลองเข้ามาชม พื้นที่จริงก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจ นะครับ นี่นะครับคือด้านท้ายเนี่ยเขา คุณลุงนะครับเขาปลูก เป็นสวนมะนาวทั้งหมดเลย นะครับขอบเขตก็ตั้งแต่ฝั่งเนี้ย ตรงไปถึงทาง สาธารณะนะครับตรงนู้นเลย แล้วที่มองเห็นเป็นสวนมะนาวท่านหน้าเนี่ยทั้งหมดเลย นะครับ เป็นสวนมะนาวทั้งหมด นะครับ ก็เป็นที่โคกสวยๆนี่แหละครับ เป็นที่โคกสวยๆมีขอบเขต ชัดเจน นะครับ ถ้าเราจะเอาไว้เราก็ ปรับถมตกแต่งนิดนึง นะครับ คือสวนมะนาวด้านนี้นะครับด้านนี้อันนี้คือ ด้านหน้าแกลงทุเรียนไว้นะครับค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ ด้านท้ายก็เป็น สวนมะนาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วขอบเขตของเราก็ตรงนะครับตรงติดกับของเพื่อนเนี่ยของเพื่อนก็ปลูกมะนาว สลับกับต้นไม้อะไรแล้วก็มีทุเรียน ด้านท้ายอันนี้ของเพื่อนนะครับ ของที่ต้องการจะขายของคุณลุงเนี่ยก็คือ ตรงไปเนี่ยนะครับจะเป็น สวนมะนาวด้านขวามือของบัตรเนี่ยตั้งแต่เนี่ย ยาวไปจนถึง ทิวไม้ไฟด้านฝั่งนู้นนะครับ แล้วด้านท้ายก็ติดทางสาธารณะเลยทีเดียวนะครับก็ยาวไปนู่นเลยนะครับ บัตรไม่ได้พาเดินรอบนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะไกลนะครับ ก็คือติด ฝั่งสวนมะนาวเนี่ยนะครับ เนื้อที่10ไร่เต็มนะครับ ขายพร้อมมะนาวไปเลยนะครับ นี่นะครับมะนาวก็ลูก ค่อนข้างจะดกเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ลูกใหญ่มากนะครับแล้วก็ดก ดกเลยทีเดียวนะครับ นะครับคุณท่านใดมาซื้อตอนนี้นะครับก็ เก็บผลผลิตมะนาวไปขายได้เลยทีเดียวนะครับ เนี่ยนะครับคุณลุงแกก็ ลงไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ด้านนู้นก็ติดกับทิว กอไผ่นะครับทิวกอไผ่นู้นทั้งหมดเลย นะครับด้านท้ายเนี่ย ปลูกมะนาวไว้ค่อนข้างจะเยอะ นะครับโฉนดเป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับคุณท่านใดที่สนใจ ชมรูปโฉนดก็ทักเข้ามานะครับ เบอร์ 098007 นะครับ5266นะครับ 0980075266นะครับบัตรก็ยินดี จะพาคุณทุกท่านพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มารับชมพื้นที่จริงแล้วก็คุยกับ คุณลุงคุณป้าโดยตรงนะครับราคานี้คุณลุงคุณป้า ไม่ให้ต่อนะครับเพราะว่า หรืออาจจะ มาคุยกันลดหย่อนส่วนเศษ 50,000 ตรงนั้นลงไปนะครับก็ลองคุยกันดูนะครับ นู่นนะครับด้านท้ายก็ยาวไปนู่นเลย นะครับจนไปติดกับทิวกอไผ่ตรงนั้นจะเป็นทางลูกรังเป็นทางสาธารณะ นะครับก็คือสวนมะนาว เวิร์กเนี้ยทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดเลยนะครับ ครับคุณลุงแกก็ทำไว้เยอะนะครับปลูกมะนาวไว้เยอะเดินระบบท่อน้ำ นะครับ คุณลุงแกบอกว่า ถ้าเกินปีนี้ไปนะครับถ้าเกินปีนี้ไปก็เหลืออีกไม่ กี่เดือนนะครับถ้า เกินไปก็จะไม่ขายแล้วนะครับก็คุณท่านใด ที่สนใจที่ราคาย่อมเยานะครับตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับที่หนึ่งติดถนนลาดยาง ไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยสองมี เป็นมะนาวเป็นสวนให้แล้วขนาดนี้นะครับ10 ไร่เต็ม ราคาไร่ละ200,000 กว่าบาทหายากนะครับที่ติดถนน นะครับแล้วอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมพื้นที่จริงได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจ นะครับเนี่ยแหละครับเราเดินระบบประปาให้เรียบร้อย นะครับสนใจก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0980075266 นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับ173กิโลนะครับ นู่นนะครับ ตรงไปหารถนู่นเลยนะครับ ตรงท้ายรถไปนะครับ มีบ้านอีกหลังหนึ่งด้วย นะครับ แล้วด้านนี้ก็ตรงไปนู่นเลยนะครับนู่นน่ะ ที่มองเห็นโคกๆนะครับ แล้วด้านหลังก็ลงยูคาให้ด้วยนะครับ ลงยูคาให้หมดเลย นะครับ เป็น คุณลุงแกคงจะดูแลไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามัน แปลงมันใหญ่นะครับ คุณลุงก็อายุเยอะแล้วนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต173กิโลนะครับ ชลบุรี156กิโลแล้วก็ฉะเชิงเทรา124กิโลนะครับ เปรียบเทียบจากจันทบุรี 178กิโลนะครับ แล้วจากตรงนี้ไปที่ตลาดสระแก้วตัวจังหวัดสระแก้วนะครับ ไปด้านเนี้ย ตะวันออกไปเนี่ยแค่20กิโลเท่านั้นเอง นะครับ วันนี้บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ครับ ขอให้ร่ำรวยมีแต่ความ เจริญรุ่งเรืองนะครับ ผิดพลาดประการใดบัตรต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ถูกใจก็ฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ คุณท่านใดที่ต้องการที่สวยๆแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ไม่น่าจะผิดหวัง เป็นที่โคกลูกรัง ด้านท้ายสูงกว่าด้านหน้าเยอะเลยนะครับ ด้านท้ายเป็นที่โคกสูงอย่างเงี้ยนะครับ สูงกว่าด้านหน้าเยอะเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย อยู่ในชุมชนในเพื่อนบ้านไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อย สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่แปลง10ไร่เต็มขาย2,650,000 บาทไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ